เดี๋ยวผมทดสอบก่อนเปิดก่อนนะครับ ทำงานไหมน้อ ยิ่งแดดแรงน้ำก็ยิ่ง ไปได้เรื่อยๆนะครับส่งไปได้เรื่อยๆสวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วนะครับ วันนี้นะครับ พยากรณ์บอกว่าฝนจะตกช่วงประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3นะครับแต่ตอนนี้คือประมาณ บ่าย เดี๋ยวนะครับ ประมาณบ่าย 2 โมงแล้ว คือตอนนี้แดดอีหลีครับแดดลายอีหลี รอไม่ได้นะครับเพราะว่าต้นไม้ผมกำลัง เหมือนมันจะตายนะครับก็เลย จะมาจัดการนะครับด้วยแผงอะมอฟัสแผงโพลีนะครับด้วยแผงโพลี1แผงแล้วก็ปั๊ม375 วัตต์อยู่นู่นนะครับ นู่น ขึ้นมาเม็ดครึ่งนะครับน้ำลดลงเยอะเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่แดดมันแรงมาก เมื่อเช้าก็ได้เอาพวกไอ้เนี่ยนะครับพวกฟางนะครับมาห่มดินไว้ไปทางนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นรูปแบบ ห่มดินไว้นะครับ นู่นไปถึงนู่นนะครับสายยาง หลายคนก็ถามมาว่าสายยางประมาณกี่เมตรนะครับผมก็ ตอบได้เลยว่าเกิน40เมตร50เมตร60เมตรนั่นแหละครับ ประมาณนี้ กับปั๊มตัวเดียวแล้วก็แผงเดียวนะครับปั๊มเดี๋ยวผมทดสอบก่อนเปิดก่อนนะครับ เปิด ทำงานไหมน้อ เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนู่น เสียงมาแล้ว เนี่ย โอ้ร้อนมากนะครับ ก็ จะเอาไปใส่ต้นไม้ต้นหญ้าไว้รอ นี่นะครับ ก็มาปลูกพวกอันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับปลูกแซมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า พื้นที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับตัวโคกหนองนาของเรานะครับ วันเมื่อวานนะครับได้เอาฟางมาคุมฝั่งนู้นนะครับตั้งแต่ต้นไม้นี่นะครับไปนู่นนะครับ เมื่อวานคุมเสร็จแล้ว เพราะว่าคิดว่าฝนจะมานะครับก็เลยมาคุมไว้นะครับ เมื่อเช้ากับตรงนี้ น้ำออกมาแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ยิ่งแดดแรงน้ำก็ยิ่ง ไปได้เรื่อยๆนะครับ ส่งไปได้เรื่อยๆ ถามว่าส่งไกลไหมนะไกลนะครับ เพราะว่า ผมลดท่อลงนะครับลดท่อลงเหลือประมาณ6 หุน น่าจะเป็นท่อ6 หุนนะตัวนี้นะสายยางนะครับ ลดสายยางลง ใครที่อยากส่งไกลไปเรื่อยๆก็ลดสายยางลงนะครับ เหลือ6 หุนเหลือ4 หุนนะครับให้มัน สามารถ ส่งได้ไกลๆนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะเอามาแค่รดน้ำผักรดน้ำ รดน้ำสิ่งที่เราปลูกพวกผักพวกอะไรนะครับ ก็ ถ้างบประมาณยังไม่ถึงก็ใช้ปั๊มสี ส้มนะครับ กับแผงนี้แผงเดียวนะครับ หรือไม่ก็ถ้าอยากใช้ทนทานหน่อยก็ เอาปั๊มบัตเลตเหมือนที่ผมใช้อยู่นี่นะครับ ก็คือปั๊มสีเขียวนะครับ ปั๊มสีเขียวนู่นเห็นไหมครับ มันก็สามารถฉีดไปได้อีกไกลนะครับ นู่น เห็นไหมครับ คือรอฝนไม่ไหวนะครับ วันนี้เขาบอกว่ามันจะตกมาจริงๆ แต่ผมก็ไม่รอนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันแดดอยู่ ถ้ามันตกลงมาก็โอเค แต่ถ้าไม่ตกนี่ ต้นไม้ผมจะตายหมดนะครับ <laughs> ไม่ได้ลงมาลดหลายวันนะครับ ส่วนมากจะทำอย่างอื่น พวกมาขนพวกฟางขนอะไรลงมานะครับ แต่รดน้ำนะไม่ค่อยได้มาลดนะครับ ว่าจะมาทำระบบไอ้พวก สายน้ำหยดพวกนั้นก็ยังไม่ได้ลงมานะครับ ยากหลายอย่างครับช่วงนี้ สำหรับใครที่สนใจอยากได้คอนเวอร์เตอร์นะครับ ก็ add ไลน์หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับ พวกแผงนะครับ แผง 375 วัตต์กับตัวปั๊มก็ สามารถ add ไลน์หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับ เพราะว่า ถ้าผมแนะนำผมก็จะแนะนำให้ซื้อแผงใกล้ๆก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆ หรือว่าอยากได้จริงๆ ผม ก็ ให้ผมส่งไปให้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ประสิทธิภาพของ แผงเดียวกับปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำสีเขียว 375 วัตต์ โอเคนะครับ นะเห็นไหมครับ ชาวบ้านเขาจุดไฟ ใกล้ๆหมู่บ้านเลย เห็นรถอบต.อยู่ ยังไงก็ เห็นไหมครับ ยังไงก็ หลายท่านที่เข้ามาดูเกษตรนะครับ ก็ ไม่ต้องไปเผานะครับ พวกฟางพวกอะไรนะครับ ให้มันเป็นปุ๋ยนะครับ โอเค เนี่ยนะครับ ประสิทธิภาพ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ปั๊มตัวนี้ดีจริงๆครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ